น่าจะเป็นการอวสานของคนทำอาชีพเดียว ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ ยกตัวอย่างผมนะครับ ผมมีอาชีพเปิดร้านขายน้ำ ก็จะมีกลุ่มทุนต่างๆ มาเปิดร้านน้ำเยอะแยะมากมาย จากรายได้เราเยอะๆ นะครับ ก็เหลือน้อยกินใช้ลำบากขึ้นนะครับ ทั้งๆ ที่เราไม่ได้สร้างหนี้เพิ่ม หรือว่าเราไม่มีรายจ่ายอะไรเพิ่มเลย ปกติที่เราต้องจ่ายทุกวัน แต่เรามีรายได้ลดลง เนื่องจากคู่แข่งเยอะ ผมจึงมาสร้างธุรกิจระบบเครือข่ายเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ แล้วช่องทางที่ 3 ของผมก็คือการทำสวนนะครับ ผมมีสวนผลไม้ที่กินได้ เดี๋ยวพาไปดูการแปรรูปโกโก้ ผมปลูกโกโก้นะครับ ไปดูกัน นี่ก็เนียนได้ที่แล้วนะครับ ปั่นโกโก้แมส หรือว่าดาร์กช็อกโกแลตของเรา เดี๋ยวเย็นนี้ก็เอาออกได้แล้ว โกโก้พรีเมียม